โย มาวัยรุ่น อัปเดตรถเข้าใหม่โตโยต้าไฮลักซ์รีโวหน้าหมูป่านะโฉมใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ป้ายแดง 30,000 โลแท้ๆนะมาพร้อมกับล้อไม้ยางไม้ที่ E37 ก้านยกด้วย ออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,900 30,000 โล ท่อแซดเสียงหวานนะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4 J พัท Z Edition 2020 โอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แถมน้ำมัน1,000จัดส่งทั่วประเทศ เหนืออีสานกลางใต้พี่น้องไม่ต้องมาทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะฟรีทุกค่าดำเนินการ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย เครื่องเดิมๆ 2.4 แผ่นเพจเดิมๆ ฝาโปรงยังไม่เคยถอดเลย ออกรถ0 บาท ปีแรกงวดผ่อน 6,900 หลังจากนั้นผ่อน 9,900 ตลอดสัญญา แคปหน้าจอมีส่วนลดได้20,000 บาท พี่น้องอยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหน เจอไอ้เสมใต้คอมเมนต์ คลิปหน้าได้จัดมารีวิวให้ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงไอ้เสมรถซิ่งน่าจะซื้อน่าจะขายรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมบริการฮอดหัวคันไหนบ้านครับพี่น้องวัยรุ่นแชร์ไปครับพี่น้องแก้ว